ต้นส้มนะคะ ไร่ส้มธิดาผาหมีนะคะ ส้มสายน้ำผึ้งค่ะ นี่ต้นเขาดกมากเลยนะคะ ทางเหนือต้องกินส้มนะคะ มีสกายวอล์กด้วยค่ะ นี่นะคะ ส้มผาหมี เป็นกล่องอย่างนี้ขายยังไงคะ
500ค่ะ เป็นคัดพิเศษ 40 ลูกค่ะ
โอ้40 ลูก วันนี้มีโปรโมชั่นเขาจัดลูกใหญ่มากเขาลดเหลือ 60 เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะ นี่ ปกติขายอยู่เท่าไหร่คะลูกใหญ่
80ค่ะ
80 อ๋อ เป็นโปรโมชั่นนะคะ รับรองความหวานอร่อยนะคะรสจัดนะคะเขาเรียกพันธุ์สายน้ำผึ้งเหรอคะ มีที่ตรงนี้เยอะไหมคะ กี่ไร่อะคะ โอ้ นี่ค่ะไร่ส้มธิดาค่ะ มีกฎของการเข้าสวนส้มแล้วก็เก็บส้มด้วยนะคะ มีค่าเก็บค่ะ นี่ต้นเล็กๆยังมีลูกเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศมีสกายวอล์กตรงนี้ขึ้นฟรีค่ะ ไปชมสวนส้มมุมสูงนะคะ ด้านนี้มีโชว์รูมนะคะ ส้มดกเลย แต่ถ้าผ่านประตูเข้าไปเสีย 50 บาท แล้วไปเก็บส้มข้างในก็โลละ 70 นะคะ เก็บเอาเองตามอัธยาศัยนะคะ แล้วออกมาชั่งโลละ 70 ค่ะ นะคะเป็นคาเฟ่ค่ะ ไร่ส้มธิดาผาหมีค่ะ มีกาแฟสดนะคะ นี่นะคะเมนู กาแฟสด บรรยากาศร้านกาแฟค่ะ
เขาให้เราถือไว้เดี๋ยวเขา
ไร่ส้มธิดาผาหมีนะคะ ส้มใส่น้ำผึ้งค่ะ มีมะพร้าวนะคะ มีสกายวอล์กให้เดินไป ด้านนู้นนะคะ ชมสวนส้มของเขาค่ะ เป็นสวนส้มเลยนะคะ เหมือนอยู่บนทางเหนือนี่เขาก็จะส้มกินอร่อยนะคะ ส้มจะออกหน้าฤดูหนาวค่ะ ไร่ส้มธิดาคาเฟ่นะคะ ต้นส้มเขาเยอะเลยค่ะ เขามีแบบว่าให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเก็บส้มในสวนได้นะคะ แต่เก็บออกมาคิดโลละ70นะคะ มีหมีถือส้มนะคะ มุมคาเฟ่ค่ะ เข้าใจทำนะคะ เป็นมุม 360 องศานะคะ เราจะหมุนๆให้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับตุ๊กตาหมีนะคะ น้องหมี น้องหมีถือส้มค่ะ น่ารักจริงๆเลยค่ะ ด้านนั้นก็สวนส้มเยอะเลยนะคะ ดกค่ะ ด้านบนนักท่องเที่ยวเก็บไม่ถึงค่ะ ด้านล่างเก็บถึง แต่ว่าบางทีเขาก็เก็บกันไปนะคะ ความดกอะพอเก็บกินได้เลยนะคะ ดกจริงค่ะ ผึ้งอัญชันมะนาวนะคะ
ไปส้มไปถ่ายรูปไปหน่อย